ครับ พามาเบิ่งบรรยากาศท้องทุ่งนา นำไฮ่นำนานะครับ ว่ามื้อนี้ฝนก็ตกรินๆ นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ บรรยากาศใกล้นาใกล้ภูเขา ตีนภูเขาครับ ก็มาป้านคันไว้ครับ คันใดคันใดมันกิ่ว กะสับกะป้านไว้นะครับ ฝนมามันก็ได้น้ำได้ท่าเตรียมไว้ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนานี่แหละ วิถีชีวิตคนอิสานบ้านเฮานะครับ รุ่นลูกรุ่นหลานครับ บ่เคยเห็นนะครับ อาจจะบ่เคยเห็นนะครับ แต่รุ่นคนอายุ 40 ขึ้นนะครับ ก็สิเห็นบรรยากาศนี่นะ คือเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาครับ หมากเสียมจกนะครับ พาใส่บ่าแล้วก็ไปเลยครับ เลาะนั่นล่ะครับ ขุดนำคันนะครับ บ่อนใดมันกิ่ว ขุดป้านไว้นะครับ เตรียมไว้นะครับ นี่แหละวิถีบ้านๆ นะครับ ฝากช่องตะลองแชนแนลไว้ในเด้อครับ บรรยากาศนี่แหละเป็นใจ ม่วนอีกแบบหนึ่ง มีความสุข ไผดินไผฝนนะครับ บรรยากาศดีๆ ของคนอิสานบ้านเฮาครับ